หมายมั่นปั้นมือว่าโอ้ยปีนี้เนี่ยโควิดมาช่วยแล้วนะฮะแต่ผลปรากฏว่าในสัปดาห์เดียวราคายางพาราตกไปถึง20 บาทต่อกิโลกรัม ร่วมคุยกับบัญชาโดย The City Turbo เปิดทุกความเป็นไปได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ เรามาดูเกี่ยวกับเรื่องของน้ำยางกันหน่อยไหมฮะ ก็เป็นเรื่องที่ชาวบ้านชาวช่องโดยเฉพาะคนปลูกยางพาราตามสวนนี่นะครับหมายมั่นปั้นมือว่าโอ้ยปีนี้เนี่ยโควิดมาช่วยแล้วนะฮะแต่ผลปรากฏว่าในสัปดาห์เดียวราคายางพาราตกไปถึง20 บาทต่อกิโลกรัม เป็นเรื่องที่น่ากังวลแล้วครับว่าในที่สุดเนี่ย คนปลูกยางจะมีปัญหาซะแล้วล่ะครับนะ ท่านผู้ชมครับเรื่องของน้ำยางสดกับยางแผ่นราคาลมควันเนี่ยนะครับยางแผ่นรมควันตอนนี้เพียงแค่สัปดาห์เดียวก่อนหน้านั้นก็ดูเหมือนว่าจะมีสีสันและมีอนาคตแล้วก็ดูเหมือนว่าจะทำให้บรรดาคนที่ปลูกยางพาราเนี่ยกลับมาลืมตาอ้าปากได้ทั้งที่ตอนนี้เนี่ยนะครับโรคโควิดเองเนี่ยนะครับก็สะบักสะบอมและทำให้ทุกอย่างแย่ไปหมดเลยแต่ปัจจัยจากการที่มีความต้องการสั่งซื้อถุงมือยางนะครับความต้องการในการสั่งซื้อผลิตภัณฑ์อื่นที่ทำจากยางพาราเพื่อใช้ในการป้องกันโรคระบาดเช่นชุดที่เรียกชุด PPE รวมไปถึง ตัวยางพาราแล้วก็น้ำยางยางพาราเนี่ยยังสามารถนำไปผลิตถุงยางอนามัยได้ด้วยเนี่ยนะครับก็เลยทำให้มีการกว้านซื้อเกี่ยวกับวัตถุดิบก็คือตัวของน้ำยางสดนะครับเพื่อนำไปผลิตกับความต้องการในการที่อยากจะได้ทั้งถุงมือยางแล้วก็ชุด PPE ต่างๆรวมถึงถุงยางอนามัยราคายางก็ดีขึ้นครับนะฮะดีขึ้นจนกระทั่งอยู่ดีๆเนี่ยมันมีราคาที่ขึ้นไปทะลุถึงกว่า70แล้วขึ้นมาถึงกว่า80แล้วยังมีความรู้สึกว่ามันน่าจะไปต่อจนถึงสิ้นปีซะด้วยซ้ำไปครับแต่ปรากฏว่าเพียงสัปดาห์นี้สัปดาห์เดียวเนี่ยนะครับ ราคายางจากที่เคยขึ้นไปทะลุกว่า80 บาทต่อกิโลกรัมซึ่งเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยวันนี้เนี่ยดิ่งลงมาครับเหลืออยู่เพียงแค่60 กว่าบาทเท่านั้นท่านผู้ชมดูนะครับราคาส่งออก FOB ก็คือไม่คิดราคาสายการเดินเรือนะครับเอาแค่ราคาหน้าโรงงานเนี่ยนะฮะปรากฏว่าตอนนี้อยู่แค่ 66-78 บาทต่อกิโลกรัมโอ้เหลือเชื่อฮะและราคายางที่ตกหนักขณะนี้เนี่ยก็เลยไปสร้างความกังวลครับว่าคือตอนนี้ชาวสวนยางพาราทางภาคใต้เนี่ยเขาตั้งความหวังนะฮะว่าจะได้เห็นราคายาง1กิโลกรัมต่อ100 บาทสงสัยจะไปไม่ถึงปีนี้ซะละและอาจจะถึงปีหน้าก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงเคาะร้อยหรือเปล่านะครับดูฮะ เอาราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานก่อนนะครับจากการรายงานของการยางแห่งประเทศไทยนะฮะอันนี้เป็นราคาที่เกิดขึ้นในวันนี้เนี่ย ตกอย่างหนักจากที่เคยทะลุเมื่อวันที่30ตุลาคมคือ74บาท50สตางค์ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยเหลือเพียงแค่47บาทกับตัวเลขเลยครับ30ตุลาคมเคยอยู่ที่74บาท50วันนี้เหลือแค่47บาท หายไปเนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่าเกือบ30บาทด้วยซ้ำไปนะฮะในสัปดาห์เดียวด้วยเท่ากับหายไปถึง27บาทต่อกิโลกรัมถามว่าชาวบ้านชาวช่องชาวสวนบอกงงเลยครับอาทิตย์เดียวตก27บาทเท่ากับว่าตกวันละ3บาทถ้าสัปดาห์หนึ่งทำงานกัน7วันวันละ3บาทหายหายหายสัปดาห์นี้ฮะแล้วนอกจากนี้เนี่ยยางราคาแผ่นรมควันชั้น3เป็นไงก็ทรุดอีกเหมือนกันนะครับบอกเคยขึ้นไปถึง82บาท80โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะอีก18บาทจะร้อยอยู่แล้วยางแผ่นรมควันชั้น3นะซึ่ง82บาท80เนี่ยเป็นราคาเมื่อ28ตุลาคมวันนี้นะฮะเอาโทษนะฮะถอยกลับไปเมื่อวันที่10พฤศจิกายนผ่านได้แค่สัปดาห์เดียวเหลือ61บาท5สตางค์ครับเท่ากับหายไป21บาทเหมือนกันเลยเท่ากับสัปดาห์หนึ่งลง3บาท นะ ถามสิครับว่าเกิดอะไรกันขึ้นนะครับทำไมอยู่ดีๆมันกำลังมาได้สวยและเห็นบอกว่า demand ก็มีถูกไหมครับแต่ผลปรากฏว่าถ้ามาดูกันจริงๆเนี่ยนะครับในวงการเกี่ยวกับเรื่องของสินค้าโภคภัณฑ์ commodity ไม่ว่าจะเป็นทั้งน้ำมันทองคำนะครับน้ำมันปาล์มน้ำมันยางพาราน้ำมันมะพร้าวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ เก็งกำไรท่านผู้ชมท่องคู่ไว้เลยฮะคำว่าเก็งกำไรมาคู่กับเรื่องของการมองผลตอบแทนในช่วงระยะเวลาสั้นๆหรือสิ่งที่มองต่อไปในอนาคตด้วยว่าวัตถุดิบพวกนี้สามารถเติมเต็มให้กับสินค้า ที่เขาต้องการอยู่ในตลาดทั่วโลกนั้นได้ยาวนานแค่ไหนนะครับ ประเด็นเก็งกำไรกันก่อนอันนี้เกิดขึ้นชัดเจนครับเนื่องจากว่าถ้าดูไปเหตุผลของแต่ละฝ่ายที่ให้มาดูเหมือนว่ามีจุดหนึ่งที่ร่วมกันอยู่นะฮะก็คือว่าเรื่องของการที่กดราคายางรับซื้อลงเนื่องจากว่าเห็นแล้วว่าราคาเริ่มจะถึงจุดอิ่มตัวกับออเดอร์ที่มีอยู่นะฮะเขาก็สหกรณ์ยางนะฮะหลายแห่งในภาคใต้พูดตรงกันครับว่าคือราคามันเริ่มผันผวนหนักมากตั้งแต่ต้นพฤศจิกายนเนี่ยนะฮะคือตอนนี้ก็มาประมาณเพียงแค่13วันเนี่ยนะฮะคือโรงงานผลิตถุงมือรายใหญ่เขาบอกพร้อมใจกันเลยครับกดราคาจากก่อนหน้านี้ในตุลาคมไม่ได้กดราคานะครับดูแล้วสัปดาห์เดียวหายไป20บาทเนี่ย สหกรณ์หลายรายตอนนี้ก็เลยจำเป็นต้องขายน้ำยางสดๆเนี่ยนะฮะที่ได้จากการกรีดเนี่ยให้กับโรงงานเนื่องจากขาดแคลนแรงงานทำยางแผ่น คือเอาคนไปกรีดหมดเลยเนี่ยนะฮะและมีความต้องการเอาเงินมาหมุนเวียนเพื่อไปรับซื้อน้ำยางราคาน้ำยางก็จะเลยลดลงนะมันอย่างไรก็ต้องขายทีนี้สิ่งที่มองต่อไปก็คือว่า วงการค้ายางระหว่างประเทศเขาก็มองว่าราคายางที่ขยับขึ้นตั้งแต่ตุลาคมปีนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะสัปดาห์สุดท้ายของเดือนตุลาคมเนี่ยมันขึ้นไปถึงวันละ4บาทต่อกิโลกรัมถ้าในวงการยางก็บอกว่ามันค่อนข้างน่ากลัวเหมือนกันนะคือมันกระโดดสูงขนาดนี้เนี่ยนะครับอีกจุดหนึ่งที่เห็นได้ชัดก็คือว่ากลุ่มผู้ค้ายางตลาดล่วงหน้าที่เรียกกันว่าอะไรครับ Future Market นะคือการล็อกราคาล่วงหน้าหรือว่า Future Market เนี่ยนะฮะเขา จะต้องรีบซื้อยางจริงๆเพื่อไปส่งมอบให้กับสัญญาที่ได้ล็อกราคาไว้ในล่วงหน้า ซึ่งราคาที่ล็อกไว้ในล่วงหน้าเข้าใจว่าจะเป็นราคาที่ไม่ได้สูงเกินไปกว่าที่ตอนนี้ ประมาณไม่เกิน20บาทต่อกิโลกรัม นะครับดังนั้นแล้วเมื่อเขาต้องเร่งซื้อยางจริงเพื่อไปส่งมอบให้กับสัญญาที่ผูกไว้ล่วงหน้าพอถึงจุดหนึ่งปรากฏว่าปริมาณยางที่รับซื้อไว้แล้วพอเพียงแล้วที่จะสามารถส่งมอบให้กับสัญญาล่วงหน้าได้ดังนั้นตรงนี้เองครับก็เลยมีการตกลงนะฮะ <coughs> ตกลง นอกจากนี้ ในส่วนของทางด้าน <coughs> ราคายางที่ตกลงไปเนี่ยนะครับก็เลยทำให้ผลความผันผวนของราคายางนั้นมีการเกิดขึ้นอย่างมากมายนะฮะดีแหละครับก็เลยทำให้ทุกคนก็คงต้องประเมินกันต่อไปครับว่าถ้าจะดูกันจริงๆว่าโอกาสยางจะไปถึง100 บาทต่อกิโลกรัมได้หรือไม่ อาจจะไม่ใช่ปีนี้ครับนะฮะแต่ถ้าดูว่าปีหน้ามีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่ก็ต้องดูครับว่า1ท่านผู้ชมอย่าลืมนะฮะตอนนี้ข่าวอะไรออกมาครับวัคซีน วัคซีน เททองทิ้ง วัคซีนมีความคืบหน้าขึ้นเยอะ วัคซีนเมื่อฉีดไปแล้วและมีประสิทธิภาพและถ้าสามารถผลิตและก็จัดส่งได้ภายในระยะเวลาที่เร็วขึ้น ความหมายคืออะไรครับคนมีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้นเมื่อมีภูมิคุ้มกันเกิดขึ้น การระบาดก็จะลดน้อยลงความจำเป็นในการใช้เรื่องของ เครื่องไม้เครื่องมือ PPE ก็อาจจะน้อยลงกว่าในปัจจุบันซึ่งตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ยความต้องการต้องเพิ่มขึ้นอย่างมากๆเพราะว่ามีการระบาดซ้ำรอบ2และรอบ3ในยุโรปตะวันตกแล้วก็ในอเมริกา พวกนี้ขึ้นอยู่กับตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับไม่งั้นแล้วเหนื่อยจริงๆนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องของความผันผวนของราคายางที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ